สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่เจ็ดตุลาคมปีหกเจ็ดนะครับ วันนี้จะวางแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ วันนี้เป็นของพี่ชายใจดีนะครับให้ เอฟ ซี ทางช่องนะครับเนาะ เพื่อเป็นแนวทางเหมือนเดิม ก็ขอบคุณพี่ชายใจดีนะครับเป็นแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องนะครับเนาะ พี่ชายใจดีใจดีให้มาเมื่อวานนะครับเนาะให้มาเมื่อวาน วันนี้ก็มีเวลาลงแนวทางให้ เอฟ ซี นะครับหลังจาก ช่วงเช้าเช้าช่วงสายๆลงแนวทางของฮานอย แล้วก็ ลาวพัฒนาไปให้ เอฟ ซี ทางช่องแล้วนะครับ นี่ก็เป็นของรัฐบาลไทยนะครับเนาะ เศษที่ลงฮานอยกับลาวพัฒนาก่อนก็พอเขาออกวันนี้นะครับเนาะ รัฐบาลไทยมีเวลาอีกหลายวันนะครับเนาะก็เลยลงทีหลังนะครับเนาะ ก็ขอบคุณพี่ชายใจดีครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเช่นเคย ก็คลิปพาทุกคนมาเที่ยวครับเนาะที่บ้านต่างจังหวัดนะครับ ก็แวะให้ อาหารปลาก่อนกลับบ้านเหมือนเดิมนะครับ ไปไหนมาไหนก็ให้แต่อาหารปลานะครับเนาะ ปั่นจักรยานออกกำลังกายอยู่ประมาณนี้ ให้อาหารปลาก็เป็นการทำบุญชนิดหนึ่งนะครับเนาะ ให้เขาอิ่มท้อง ก็เป็นการต่อชีวิตเขา ก็เป็นการทำบุญอีกรูปแบบหนึ่ง การทำบุญมีหลายแบบนะครับเนาะแล้วแต่สะดวกนะครับ เอาที่สะดวกนะการทำบุญเป็นผู้ให้สบายใจมีความสุขนะครับเนาะ ก็วันนี้ก็ ก่อนจะเข้าแนวทางของพี่ชายใจดีงวดวันที่สิบหกตุลาคมปีหกเจ็ด ก็ดูผลงวดที่แล้วของพี่ชายใจดีก่อนนะครับ งวดที่แล้ว พี่ชายใจดีงวดที่แล้วบน บนนะครับพี่ชายใจดีให้วิ่งหนึ่งรองศูนย์นะครับเนาะ ก็ แนวทางงวดที่แล้วเขาออกบนนะครับหกหกห้านะครับ เสียดายนะครับเนาะเลขตั้งหลัก เลขตั้งหลักเลขเด่นผิดจับคู่ก็ไม่เข้านะครับ วิ่งหนึ่งรองศูนย์พี่ชายใจดีจับคู่ให้สี่คู่นะครับบน แยกบนแยกล่างชัดเจนนะครับ หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด ถ้าหนึ่งมานะครับศูนย์ก็ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดแนวทางเข้าออกหกห้านะครับ ก็เสียดายนะครับเนาะ ถ้าวิ่งหนึ่งวิ่งหกน่าจะไม่รอดครับนะน่าจะหกห้าเต็มเต็มนะครับเนาะแต่เสียดายเสียดายพี่ชายจะวิ่งหนึ่งวิ่งศูนย์นะครับ ส่วนชุดสามตัวแกก็เจ็ดหนึ่งห้าห้าศูนย์เจ็ด หนึ่งศูนย์ห้านะครับ ก็ไม่เข้านะครับเนาะ อย่างที่บอกนะครับเซียนไหนก็แล้วแต่นะครับเนาะ ถ้าเลขเด่นเลขตั้งหลักผิดจับคู่ก็ลำบากนะครับเนาะ จับคู่ลำบากเพราะว่าเลขเด่นเลขตั้งหลักไม่มาก็จับคู่มันจะ มันจะเข้ายังไงนะครับเนาะ ก็ล่างนะครับวิ่งสี่รองหนึ่งนะครับ ก็ แนวทางเขาออกสองตัวล่างออกห้าเก้านะครับ ก็ไม่เข้าอีกเหมือนกันนะครับเนาะ วิ่งสี่รองหนึ่งจับคู่ให้สี่หนึ่งสี่ห้า หนึ่งหนึ่งแล้วก็สี่เจ็ดนะครับ ก็ไม่เข้านะครับเนาะวันนี้ลุ้นกันใหม่นะครับของพี่ชายใจดี ส่วนเลข ดับนะครับเนาะหรือว่าเลขไม่น่าลงทุนนะครับ พี่ชายใจดีให้มาบนสิบคู่นะครับไปกลับก็เป็นยี่สิบนะครับ บนพี่ชายใจดีให้มางวดนี้เอาไม่อยู่นะครับ แนวทางเขาออกหกหกห้า พี่ชายใจดีให้มามีหกห้าเต็มเต็มนะครับเนาะห้ามีสองคู่นะครับคือห้าแปดแปดห้า กับหกห้าห้าหกนะครับเต็มเต็มเลย วันนี้เอาไม่อยู่นะครับเนาะหลังจากเอาอยู่มาหลายงวดนะครับเนาะก็งวดนี้ก็หลุดไปนะครับเนาะ ก็พี่ชายใจดีก็ย้ำนะครับว่า เลขไม่น่าลงทุน ถ้าใครมีดีๆเด็ดๆคัดมาได้ดีๆเจ๋งๆซื้อได้นะครับเราอย่าทิ้งนะครับอย่าทิ้งแค่ว่าอย่าหนักแกบอกว่าอย่าหนักเพราะเพราะว่าสูตรของแกแกบอกเข้าดีครับเนาะ นานๆถึงจะมีหลุดทีนะครับ แกบอกว่าอย่าทิ้งนะครับอย่าทิ้งแค่อย่าทุ่มนะครับ ถ้าทิ้งเดี๋ยวมันออกมาเสียโอกาสนะครับเนาะ แกก็ย้ำประจำนะครับ ให้แค่เบาๆไว้อย่างน้อยได้ทุนคืนหรือกำไรนิดหน่อยก็ยังดีถ้าใครคัดได้ดีๆเด็ดๆมานะครับ ก็สรุปบนเราไม่อยู่นะครับหกห้าสิบคู่ไปกับ ส่วนท่อนล่างนะครับเนาะชุดดับบนล่างแปดคู่ไปกับก็สิบหกนะครับ ก็ชุดนี้ก็เอาอยู่นะครับ ไม่มีห้าเก้านะครับล่างเขาออกห้าเก้าไม่มีห้าเก้าสักคู่นะครับเนาะ เอาอยู่ แนวทางพี่ชายใจดีของแกให้มาจะเป็น ดับบนดับล่างนะครับเนาะ แยกให้ชัดเจนนะครับ ก็ชุดนี้พี่ชายใจดีให้มาแล้วสำหรับ เลข น่าลงทุนนะครับของพี่ชายใจดี บนนะครับพี่ชายใจดีแยกบนแยกล่างให้ชัดเจนนะครับเนาะบน วิ่งแปดรองสี่นะครับเด่นแปดรองสี่แล้วแต่จะเรียกนะครับเนาะจับคู่ให้สี่คู่เหมือนเดิมนะครับคือแปดสี่แปดหก สองสี่สองหกนะครับ แปดสี่แปดหกสองสี่สองหก พี่ชายใจดี ติดสองหกไว้สองคู่นะครับเนาะพี่ชายใจดีสงสัยว่าจะมาอีกแกบอกงวดนี้มั่นใจครับเนาะงวดนี้แกบอกมั่นใจมาก ไม่น่าหลบได้นะครับแล้วงวดนี้น่าจะเต็มเต็มแกบอก สี่คู่นี้ให้เน้นที่แปดสี่กับแปดหกนะครับ แปดสี่กับแปดหกสี่คู่นะครับเนาะ เน้นสองคู่ ส่วนตัวบ่าวสามชอบนะครับแปด เพราะบ่าวสามเด่นแปดเหมือนกันครับเนาะบ่าวสามเด่นแปดเด่นเก้าพี่ชายใจดีเด่นแปดรองสี่นะครับ แต่จับคู่ไม่เหมือนกันครับเนาะบ่าวสามจับคู่อีกแบบหนึ่งพี่ชายใจดีจับคู่อีกแบบหนึ่งก็ ใครชอบก็จัดไปนะครับเนาะจัดไป ส่วนล่างนะครับมีสี่คู่เหมือนกันเหมือนเดิม แกให้วิ่งเจ็ดรองเก้านะครับพี่ชายใจดีวิ่งเจ็ดรองเก้าจับคู่หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า ศูนย์เจ็ดศูนย์หกนะครับ หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ดศูนย์หก ล่างอย่างเดียวนะครับสี่คู่นี้ ให้เน้นไปที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้านะครับ หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าขีดเส้นใต้ให้แดงๆนะครับ ขีดเส้นใต้ให้แดงๆเหมือนเดิม ก็เลขสวยนะครับเนาะ หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าบ่าวสามก็ชอบนะครับเนาะ บ่าวสามก็มีหนึ่งเก้านะครับแต่ว่าบ่าวสามให้เน้นที่บนนะครับเนาะพี่ชายใจดีให้เน้นล่าง สรุปว่าเลขชนกันนะครับ ชอบมากครับเลขชนกัน ต่างคนต่างคิดต่างคนต่างสูตรต่างทำนะครับแต่ว่าเลขชนกันเนี่ยบ่าวสามชอบจริงๆครับเนาะ บ่าวสามมีชนกับ เซียนทวีด้วยนะครับเนาะ ชอบมากวันนี้ถ้าออกมาเต็มๆนะครับวันนี้ ส่วนเลขไม่น่าลงทุนนะครับของพี่ชายใจดีเที่ยวนี้บนนะครับให้มาสิบห้าคู่นะครับ ไปกลับก็สามสิบนะครับเนาะโดยประมาณ ส่วนล่างนะครับ แปดคู่ ไปกลับก็สิบหกคู่นะครับ โดยประมาณครับเนาะไปกลับบางตัว บางคู่พี่ชายดีเกก็กลับให้นะครับเนาะ วันนี้ ส่วนใหญ่ที่ผ่านมาถ้าชุดดับของแกถ้าหลุดแล้วเดินต่อแน่นอนนะครับเดินต่อแน่นอน แกมั่นใจนะครับเนาะไม่มีว่าดับ พลาดสองงวดซ้อนไม่เคยมีนะครับของพี่ชายใจดี ก็ ดูให้ดีครับเนาะท่อนบนสิบห้าคู่ไปกับสามสิบนะครับ ทั้งไปและกลับนะครับเนาะผมไม่ได้เขียน ทั้งไปและกลับสิบห้าคู่สามสิบถ้าใครฟังอยู่ไม่เลื่อนข้ามก็น่าจะเข้าใจนะครับเนาะ ส่วน ท่อนล่างดับล่างแปดคู่ไปกลับก็สิบหกนะครับย้ำว่าไปกลับนะครับก็ผมไม่ได้อ่านครับเนาะเพราะมันเยอะก็ไปดูเอานะครับเนาะดูเอา พี่ชายใจดีก็ย้ำอีกเหมือนเช่นเคยนะครับถ้าใครได้ดีๆเด็ดๆมาตั้งใจจะจัดหนักจัดเต็มนะครับเนาะ แกก็บอกว่าให้เบาๆไว้หน่อยเพราะสูตรแกถ้าหลุดแล้วไม่มีทางมาหลุดซ้ำนะครับเนาะ ถ้ามีอะไรผิดพลาดไม่หลุดซ้ำแน่นอน ให้เบาๆไว้นะครับเนาะอย่างน้อยพอได้ทุนคืนหรือกำไรนิดนึงประมาณนี้ แกบอกอย่าทิ้งนะครับแกย้ำประจำว่าอย่าทิ้งได้ดีๆเด็ดมาอย่าทิ้งเด็ดขาด ให้ซื้อไว้นะครับเนาะก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ